Good morning ครับ วันนี้ผมมีวิธีพิกรรมพิเศษนะฮะคือผมมาร่วมงานบวชของคนรู้จักนะฮะ Good morning. Today I am attending the ceremony of ordination นะ For somebody's gonna be ordained นะฮะจะมีคนบางคนบวชนะฮะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งเพื่อนคนเนี้ยจริงๆก็เป็นรุ่นน้องผมหลายปีก็ He's my younger friend and his friend is gonna be ordained today, so I am attending his ceremony. ก็เลยมาร่วมงานเขานิดหนึ่งคำว่าพิธีกรรมนะ ceremony นะฮะก็คำว่าการบวชพระก็เคยพูดไปแล้วนะ ordination นะฮะก็ตอนนี้เดินเข้ามาในส่วนของวัดแล้ว I am in the temple right now นะฮะนี่โบสถ์อยู่ข้างหลังครับโบสถ์นะ The church is behind me เห็นไหมฮะ The church นะที่นี่คือวัดเหนือนะฮะ This is วัดเหนือ temple คำว่าเหนือก็คือภาคเหนือทิศเหนือ the north นะฮะแต่ว่าคงไม่ได้แปลก็เรียกตามชื่อเลย การเรียกชื่อสถานที่นะฮะเราไม่ต้องแปลนะฮะเราเรียกตามชื่อไปเลย ส่วนความหมายไปนั่งแปลเอาเองนะฮะบางคนบอก North Temple Temple North อะไรเงี้ยนะฮะไม่ต้องไปขนาดนั้นนะฮะตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมารอแล้วนะ People are attending and waiting for the commence of the ceremony นะฮะโอเค commence ก็คือการเริ่มต้นผมก็มาร่วมกับเขาจริงๆก็ไม่ได้รู้จักเขาแบบว่าสักทีเดียวเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะนะแต่ผมก็เคยเจอน้องคนนี้บ้างอะนะโอเคเดินดูก่อนอย่างหนึ่งก็คือวัดเนี่ยคือวัดเดียวกับที่ผมบวชนั่นแหละนะฮะ Here is the same temple where I was ordained 5 months ago. 5 เดือนที่แล้วผมมาบวชที่นี่นะฮะ5 เดือนที่แล้วนะ 5 months ago I was ordained here นะจริงๆวัดนี้มีความสำคัญกับผมหลายอย่างนะเพราะน้องชายผมบวชที่นี่นะ My brother has been a monk here for over 13 years. น้องชายผมบวชพระที่มากว่า 13 ปีนะถ้าจำเลขไม่ผิดนะ 13 14 ปีนะ just 14 years approximately นะฮะโอเค ตอนนี้ขอไปดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาทักทายนะ โอเค To be continued. อันนี้เป็นวิธีโกนผมนะฮะthis is shaving นะฮะ head shaving นะฮะ โกนหัวโกนหัวนะฮะ จริงๆเขาโกนหัวโกนหนวดก็ใช้คำเดียวกันแหละ shaving นะฮะ shave นะโอเค ก็นิดนึงนิดนึงผมก็มายืนดูเฉยๆแหละไม่ได้มีส่วนร่วมเลยมากนะ
อยากดูมันตอน
I have no participation in this, but just attendant. ก็เป็นแค่ attendant นะผู้เข้าร่วมคนหนึ่งนะฮะจริงๆวิธีโกนผมเนี่ยต้องเป็นคนในครอบครัวนะฮะที่เขาจะให้มีส่วนหรือคนเพื่อนที่รู้จักสนิทสนมอะไรเงี้ยนะแต่ผมเป็นแค่ใช้คำว่าอะไรมาร่วมงานเฉยๆนะก็โอเค ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะโอเค แหมหยิบกล้องมาถ่ายเกือบไม่ทันนะฮะ อันนี้เป็นวิพิธีกรรมที่ผู้ที่บวชนะฮะจะแสดงการสำนึกถึงบุญคุณของบิดามารดานะฮะ ก็ใช้คำว่า the gratitude นะฮะ gratitude นะ and commemorate the parents' gratitude นะฮะ commemorate ก็คือการแบบว่ารำลึกถึงอะนะฮะนี่นะฮะ ผมไม่มีโอกาสได้ทำกับพ่อเพราะพ่อผมเสียไปก่อนแล้วนะ I didn't have this chance because my father died, passed away 7 years ago นะ7ปีที่แล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะฮะโอเค commemorate of gratitude, parents' gratitude นะฮะสำนึกในบุญคุณนะฮะมีคุณยายคุณย่าด้วยนะฮะgrandmom นะโอเค ดีจังเลยเขามีญาติเยอะนะฮะไอผมญาติไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะจะมีอยู่ไกลๆไงคือไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ๆกันประมาณนั้นโอเค He has a lot of relatives นะ relatives นะโอเคนิดหน่อยนะฮะเล็กๆน้อยๆอ่ะขอเสริมนิดนึงฮะ ผมใช้คำผิดนิดนึงนะฮะจริงๆต้องใช้ว่าขอขมานะขอขมาลาโทษอ่ะนะ Ask for forgive, ask for forgiveness หรือ apologize นะฮะ apologize หรือ ask for forgive หรือ ask pardon ก็เลือกคำเอานะ ask pardon, ask for forgiveness นะฮะโอเค ขอขมาลาโทษนั่นแหละนะ ภาษาอังกฤษมันก็คำเดียวนะประมาณคำว่าขอโทษนั่นแหละฮะโอเค ส่วนการสำนึกบุญคุณรำลึกบุญคุณนั้นก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะฮะโอเค ลืมใช้คำผิดนะฮะโอเค sorry.